ดีค่ะวันนี้พี่น้องสิพานี่บรรยากาศเตยล่าค่ะวันนี้สิพาไปเบิ่งว่าน้องๆคนใดเนี่ยมาไล่แน่ตามมาค่ะ
ผู้ใดเปื่อยค่ะสันดอก ผู้ใดเปื่อยสันดอก
นี่มันหลอดชีวิต
นี่ไงน้องปลายไง ไม่ค่อยมีคนเห็นหลายวันแล้วน้องปลาย
น้องนี่ด้วยหน่อย
แล้วสิหันไปอยู่ท่านในทาน น้องมา
ขอบคุณมาไล่จากป้าติ๋ม
มานะจ๊ะ จากป้าติ๋มนะครับ
ป้าติ๋มน้ำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆก็มันมีอีกมีฟูกอีก มีฟูกแล้วก็มีโค้ดอีกพี่น้อง
ปลาดุกอุยปลาดุกอุย
ในพี่เปาพาไปชมเด้อ
ก็เลยเป็นพิธีกรสาว เจ๊บอมนะคะ ขอบคุณป้าติ๋มนะครับ
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่เป้า
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ป้าติ๋ม
ป้าติ๋มด้วยนะคะ
จากฮอลแลนด์นะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อย่างเนาะพี่ยูทูบเบอร์ควัน
สาวหางเครื่องไหม
เอาไม่ไปใส่หรอพี่ไม่ใส่หรอ เอามาลงมาหรอว่าติว่าหันนี่
บออันน้องถ่ายรูปอยู่ทั้งเวที
อ๋อ
พี่เปาผมลืมเซฟกล้องผมเสร็จตอนนี้เป็นยังวะ
เสร็จได้อยู่
ผมยาว
ขอบคุณป้าติ๋มนะครับ
ขอบคุณป้าติ๋มครับ
มาแล้วคุณ มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิ มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดงาน มื้ออื่นแล้วเพิ่นก็สิลาพัก
ลาพัก
แม่นลาพักร่างกายก่อน
สวัสดีพี่ฮอนดีครับยังนี่
ปามีฮอด Happy New Year ถ้ามา Happy New Year อย่างก็เร็วแท้
ผู้ชายที่หล่อและ perfect ขนาดนี้ เป็นของคุณแล้วนะ
ฮอตดี้อ๋อลำเพลินโชว์
ตรงนี้อันนี้นี่คือจอมยุทธเด้ โอ้จอมยุทธ ผู้ชายที่หล่อหล่อ
ผู้ชายที่หล่อเนี่ยว่าได้
เจแคท โอ้เจแคทแม่นางก็ช่างหมาซะจริงๆเลยอ่ะ
หมาจังไหนหมาว่าหมาเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ยแม่
มาอะไรยืม
แม่ครูแม่แม่
เอามาคืนได้แล้ว
มาอะไรยืมแล้วก็ต้องไปคืนไง
อ๋อ
จอมยุทธเด้
เอาไปถอด เพราะว่าของเราเนี่ย
เอาอีหน้าตามันยุบกัน
นี่รถติดมากเลยนะ
ว้า
ไอมอนแล้วหน้าตาจิ้มลิ้ม
เกิดความกันได้คนละปีเลยเด้อ ได้คนละปีเลยเด้อ
แต่คนละปีบ่
เกิดความกันอยู่ได้คนละปี
อันนั้นปีอย่างบัวนั่น เปิดห้างกัน10 ปี
เกือบ10 มันเป็น10กว่าคุณพ่อ
เออ 10 กว่าพร้อม
10กว่าเป็นว่า
ได้มันเท่าไหร่
21ครับ
21ฮอตดี37
เฮ้ยก่อนหนู2 ปีเองเหรอ
ว่ามัน3หาสิ
ทำ
พี่หนู2 ปีเองเหรอ
บอสิว่า35อย่างแต่พี่กับ35แหละ ฮอตดีต้องประมาณ36 37
หมายถึงพี่ฮอตดี้พี่หนู2 ปีเหรอ
ฮอตดีต้อง 37 นะ
พี่เป็นพี่หนู 2 ปี
นึกว่าไอ้ฮอตดี้
โอ้ยของคุณอาจูจะกินอะไรหรอ
เปาแฉอายุพี่ฮอตดี้เหรอเนี่ย
พี่ปอก็เลยใจอ่อนเลยสิยกมาไล่ให้จากพวงหนึ่ง
อ๋อ โอ้ยลงมาถอผู้ท้ายข้างละผู้ทาข้างๆกันละฮะโอ้ย ย่างย่างย่างเร็วๆย่างย่างย่าง ปาดอันหอยยุหอยยศทั้งหัวบ่แม่นผ้าพระเวท มันจังเลิศเนาะ ปาดพี่น้องข่อยสะอ่อนปาดเงินเอาแอบว่าท่านเห็น
แบ่ง 50
ปา ดเงินยูโร
เอา
เอาคือว่า
สรุปเงินผู้ใด
เงินยูโร
เอา
ฮะ
เงินฟิล์มได้เหรอ
เอาแต่นี่แม่ยูโรแม่ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
คนละยูโรบ่
ยูโรนี่ ป้าพี่น้อง48,000ผู้ที่หนึ่ง นี่ป้าติ๋มนะครับขอบคุณป้าติ๋มนะครับที่ไหลมาหาพี่ๆด้วยนะ <laughs> ครับผม
ครับขอบคุณ
ไหลมานิดๆแต่ว่าเรากันเป็นกันเถอะ พี่ขอจักใบเนี่ยเอาหาสิบบ่เอาหลาย ขอหาสิบเดียว
ตัดเครื่องเอาเด้อ
40 ยูโรพี่น้องเป็นเงินไทยกับประมาณ38,000นะครับโดยประมาณนะครับ 38,000นะครับผมใส่ซองไว้อย่างดีครับบ่ได้แม็กเด้อพี่น้องเด้อดิบ่ได้แม็ก
เกือบ 40,000เลย พอดี เดี๋ยวไปจ่ายค่ารถ
ผมเอาอันสติกเกอร์แปะไว้นะครับผมอันนี้ก็เข็มกัดนะครับบ่ได้ถือเงินนะครับผมนะฮะ แล้วก็ป้าก็เลยเพิ่มให้อีก 3,000
แต่ละมือมันบ่คือ
พี่แรกให้เราเด้อเงินสดเอายัดไว้ในกระเป๋าแล้ว
รวมแล้ว40,000แล้วนะนี่
40,000 กว่า ประมาณ 40,000
เอาไม่หยังไปเบิ่งอีหยังอ่ะ
เบิ่งอีหยัง
อีหยัง
มันสิหลายคอนเทนต์
<laughs>
<laughs>
มันเสียหลายคอนเทนต์ไม่หยังก็ยังไปเบิ่งก่อนน่ะ
เพื่อที่อาจูมาเบิ่งนี่
เป็นตลาด
ยังเกิดเรื่องง่ายหยังบัดนี้ กูเลยต้องแห่ไปนำ
โอ้
โอ๊ย
น้ำหนักรถ น้ำหนักไอ้ฟุกรถ
ใส่ยังโอ้
หาต้มซุปมึงเอ้ย
อย่าว่าใส่ได้เถอะ
ปาด
เอาแล้วรถอีหลีตะกี้แล้วกลมขอรอเลย
คันบักสร้างใส่ได้กูก็สิตกใจอยู่เอา สร้าง
ก็ลงอยู่นะ ช่วงนี้ก็ลงอยู่นะ ลงอยู่
ลงอยู่จะลงไปไหนหรอ
ฮะ น้ำหนักลง
สวัสดีครับ
อ๋อคือว่าน้ำหนักลงคือกลมบ่ได้
อัน ละ ก่อนรับเงินบอกแม่ได้ไหมว่าแม่หนูนางบ่ได้
สิเป็นคือไอ้สร้างเลย
แทนที่สิมาเงินกันมาใส่สุดเพชรแทนที่สิเก็บของให้มันแล้วแล้วมาถ่ายคลิป
เออ
วันน้ำหนักลง
โอ๊ย
ลง
วันที่นี่พอน้ำหนักลงปุ๊บ
จังว่าอยู่เป็นหยัง
คาบแรก3 จาน
เดี๋ยวมื้อใดกูใส่สุดบักฟิล์มไหนจะมาสอนกูเด้อ
เออ
คาบแรก3 จาน
มารุ่นเด้อ
แสดงว่าจะของจอยแล้ว
มาของจอย
ขอบคุณแม่ติ๋มนะป้าติ๋มนะครับ ป้าติ๋มเราบอกว่าอย่าเอิ้นแม่ทอ
อย่าเอิ้นแม่แล้วว่า
เพราะว่าแม่
เป็นป้า
อยากเป็นแม่แต่อยากเป็นแม่ให้เธอพวกเธอบ่ได้แต่ว่าเป็นป้าให้ได้อยู่เพิ่นว่า เพิ่นบ่มีลูก
เพิ่
นะครับผม
นว่าอยากเป็นแม่
เพิ่นอยู่
บ่ดีที่สุด
ประเทศฮอลแลนด์นะครับผม อยู่ฮอลแลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับหรือเมืองฮอลแลนด์นั่นแหละ แล้วก็ขอบคุณ
เคยได้แล้วนะใบหนึ่งอ่ะ
แม่วาวาด้วยนะครับ
ตอนนั้นผมได้เท่าไหร่ก่อน ใบสีเขียวไหม
ไปที่เขียว
ไปเศร้าแล้ว
5 ยูโร 5 ยูโร10
บ่
ยูโรหรือเปล่า
บ่10ละหลาย
20ไม่20มันจะมี 10กะทิประมาณ
ที่ว่าได้ 3,000น่ะแหม ประมาณ3,000แหมใบหนึ่งอ่ะ
ใบเดียว100ยูโร
ฟ้ามีใบ100 ยูโรพร้อม
มีใหญ่สุด100 ยูโร
ใบเขียว
มี
เอาไปแล้วงานเลย 3,000
1 มี 1มี5มี10มี20ก็คืออย่างอันบ้านเฮาล่ะดิ50มี100
อ๋อ50หลักร้อย
สิกีบเหรอ
สูงสุดเท่าไหร่
500 กีบ100
ไปเก็บของ 1 ล้าน
5 เอ้ย 500 กีบ 1,000 กีบ2,000 กีบ5,000 กีบ
ไปเต้น
5,000 กีบ10,000 กีบ20,000 กีบโอ้ยไปเก็บของไป นั่นหงแล้ว
เขาได้ขี่ให้หัว ทั้งยานรถติดทั้งว่าพากันเปล่าเก็บของ
เวลาบอก
นอนก่อนจะเป็นยังไงบอก
เพื่อนเห็น
เราเดินทางเลยบ่ครับ
มือเห็นงานคือเก่า
มือก็เห็น
ให้กำลังใจน้อง
แต่ว่ามือฮื้อกะ
เอาหอมทำอีกครั้งหนึ่งหอมอีกครั้งหนึ่ง
มือฮื้อกะ นั่นแหละ
โอ้ย
ตามนั้น
กูแคปประทันเอาไหมกูแคปประทันเอาเร็ว
มือฮื้อกะตามนั้น
บอหันหน้ามาสองคนแล้วก็หอมแก้มเออหอม เออนั่นแหละ ตกใจโอ้ยเงินยูโรเลยลวง โอ้ยผู้ชายจูบกันพี่น้องแทบช็อก
ให้กำลังใจน้อง
ไปให้กำลังใจกันพี่น้อง
ให้กำลังใจลึกๆหลายก็หันอยู่
เว้ย
งั้นก็
ลึกๆหลายกว่านั้นเอาให้ขอจัก50นะสันยูโร
ว่าเอาไรแล้ว
เงินผู้ใดก่อนนี่เงินไผ
เงินน้องยูโร
เอาเงินยูโรแต่ว่าเงินฟิล์มแต่ว่าเป็นเงินยูโรเอาสรุปเงินไผวะ สรุปไปคลิปไปเก็บของค่ะไป มื้ออื่นเหตุงานอีกมื้อหนึ่งกันวะ โอเคครับ
มือเป็นมือ
มื้ออื่นก็เต็มที่ อาจารย์ก็ขอพักก่อนเนาะ
มือ
ขอพักก่อนขอไปพักอยู่บ้านก่อน
มือเป็นมือสุดท้าย
เอามือเฮือยืดลูกซีเกตป่ะ
แม่น
อ๋อมืออื่นคือหูด10เด้มืออื่น มืออื่นหูด10ก่อนเด้
มือสิบก่อน
แมนไป น้องปลายนะคะ ยังอยู่นะคะ น้องปลายยังไม่ลงนะคะ ยังอยู่นะคะ แต่ว่ายังช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ เพราะอั่งเปาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายตอนเช้าด้วยนะคะ
แต่งหน้าขึ้นอยู่
ตั้งหนาคือหิวเอางั้นอยู่เนาะ
หยอดน้องแรงไหมเนี่ย
โอเคค่ะ คลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับพี่น้องเก็บของกันค่ะ สรุปแล้วน้องยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถ่ายกลับบ้านนะครับ